เอ้าอะไรวะเนี่ย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมเอาละครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password นะครับที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ไม่ใช่ตลับเมตรแต่ก็วัดได้เว้ย ปัดเบาเว้ยมาดิวะโหเรา เฮ้ยแล้วมันหยิบยังไงวะไอ้บอส เฮ้ย
โอ้ยเฮียลา
กูแตกไปเนี่ย
โดนระเบิดโดนระเบิด
กูเองไอ้ตัวเนี้ยกูเองกูด้วยเองไปกูด้วยเอง ไอ้บอส
ไอ้สัตว์
กู
มันไม่มีเพลงเหรอวะ
จะ
เตะปาก ไม่ให้ แม่งไอ้สัตว์
จุกเว้ยโอ้ย มึงอยากโซโล่อ่ะมานี่มึงมานี่เลยเลือกโซโล่ มานี่เลยแตก มานี่มานี่มานี่ ไปเดิน ทำอะไรครับพี่ชาย พี่ชายทำอะไรครับเนี่ยตึกกระดึงตึกกระดึง ทำอะไรก็ ไอเป็ดไปไหนน้องมากับพี่ดีกว่า โอ้ย
ไอ้แหบมึงโง่ปะเนี่ย
เฮ้ยบอสไอ้บอสไปช่วยไปด้วย
ไอ้โป๊กอยู่กูน้ำแข็งโป๊กอ่ะ
มันคลั่งไปหมดแล้วบอยนี่มันตกมันโอ้โห เหมือนนั่งแกโอ้พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย โอ้บอยช่วยกูดีเพื่อนบอยใครทำมึงบอย
ขึ้นยังไงวะไอ้โป๊กมันขึ้นยังไงวะไอ้โป๊กไอ้โป๊กอย่าให้
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
พี่ขอไอ้โป๊กแบบพี่ขอ
โอ้ยเป็ดมันบ้าคลั่งแล้ว ลุงไอ้ฟุกลุงไม่เป็นก่อน
กูอยากการเองเพื่อนเอื้อ กูไม่ไหวว่ะเพื่อนเจอกันเชี่ย กูเล่นมา2 ชั่วโมงกว่าไม่ได้สักมงเลย
น้อง
เฮียผมขอโทษ
อย่าทำกรูอย่าทำกรู
ทุกคน
อย่าทำกรู
เฮียผมขอโทษว่ะคือผมเล่นไม่เก่งว่ะ ผมขอโทษ
ช็อตไปช็อตไป
คือผมรู้ว่าทุกคนเชียร์ผมแต่ผมแม่งไม่ไหวว่ะ คือผมพยายามบังคับแม่งสุดๆแล้วอะขอโทษผมขอโทษ เกลียดตัวเองมากเลยผมเกลียดตัวเองมากเลย
นัวเลย8 คน
เอา go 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 go
เอาเลย เอาเลยเอาเลยไป
เอาเลยไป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 ออกรถเลย
ลุยกันเลยลุยกันเลยออกรถเลยใครขับไป
ทุกคนหยิบอุปกรณ์เลย
อุปกรณ์อะไรผมไม่เห็นจะเจอเลยไหนอะ
เอ๊ะอุปกรณ์อยู่ไหนวะ ไหนอุปกรณ์กูอะ
<laughs> ไหนอะเฮ้ยเราจะไม่เอาอะไรมาปราบผีเลยนอกจากกายเนี่ยนะ เก่งเกิน
พอดีหลวงพ่อทำสมุดหายมันจะเป็นอะไรปะวะ
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs> หมุนสกอร์เมาส์ดูหลวงพ่อลองควานหาในกระเป๋าดูครับว่ามีไหมนำไปเลยนำไปเลยคนที่มีไฟฉายสีม่วงต้องบอกก่อนนะทางเคมีแล้วไฟฉายสีม่วงเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับปลายนิ้วมือเฮ้ยฟังช่างเคมีหน่อยสิไฟฟัง
หยิบไงวะข้างล่างก็แค่นั้นแหละ แม่งก็ไปตรงไบเบิ้ลไอ้เหี้ยเฮ้ย อ๋อ กูเห็น เป็น
ไฟฉายฟัง พวก ร่องรอยรอบผมด้วยครับผมเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนจะ
เฮ้ย
เฮ้ยมี
ทำอะไรกันมันจะมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
มันมาแล้ว
เสียงมาแล้ว
มันมาแล้ว
ปิดประตู
โอเคไอ้กล้องถ่ายรูปมึงเดินไปตรงประตูนี่ไปดูมีใคร
ก็แย่แล้วครับกล้องถ่ายรูปไปทำไมไอ้น้อย
ว้าวเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเซนดรามาตินเซนดรามาติน
เอ้ย เฮ้ยถ่ายไม่
เอาหนังสือไปวางเผื่อมันจะสื่อสารกับเราครับหลวงพ่อ
มันกับพี่อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาในห้องนี้เข้ามาในห้องนี้ เฮ้ยใครอยู่กับกูเนี่ยใครวะใครอยู่กับกู
มาริกูอยู่กับ
ไป
ไอ้มาแล้ว
กูแตกเดิน
อีลินดา
ลมตีหูเลยปะ
มึงออกมาหาผัวมึง
ไอ้ในตู้มีอะไรอยู่นะเดี๋ยวทุกคนดูนะนี่ดูรูปอีลินดานะ
เจอลายนิ้วมืออะไรเลย
ทุย
ใจเย็นครับ หลวงพ่อจะรบหลู่เกินไปแล้ว
ไม่กลัวมึงว่าอีลินกูคุยเองมึงออกไปจากห้องให้หมด
พี่เชื่อในใจพี่สุดยอดเลยพวกเราต้องไปแล้วล่ะหลวงพ่อจะเอาแล้วเฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่รออายุ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่เซฟไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ข้างนอกพี่
โชว์ yourself
ไม่อยู่กับพี่ไม่อยู่กับผมไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่กับผมพี่ เราออกจากที่นี่พี่เราออกจากที่นี่
แต่ว่าไอ
ที่ร้านทุกที่ก็แย่แล้ว
อุปกรณ์สื่อสารที่จะคุยกับผีเนี่ยใครจะเป็นคนหยิบไปล่ะ
นั่นก็จะต้องเป็นหลวงพ่ออีกอะ
โอ้ ใช่ครับต้องเป็น
เฮ้ยหลวงพ่อตอนนี้เนี่ยถือไฟฉายอันนึงเนี่ยถือไบเบิลแล้วก็
ผมว่าหลวงพ่อไม่ต้องใช้ไม้กางเขนกากๆนี่หรอกครับใช้อุปกรณ์เถอะ
เป็น ไม้กางเขนน่ะไม้กางเขนนี่มันน่าจะช่วยหลวงพ่อได้นะหลวงพ่อ
หลวงพ่อเป็นคนเดียวที่สามารถจะสื่อสารกับพูดผีวิญญาณได้ดี
ถ่ายรูป
มีขวดน้ำล้มครับที่ชั้นแรกครับ
อยู่ตรงนี้ครับกระพริบไฟรออยู่ครับ
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ชั้นแรกขวามือขวดน้ำล้มครับ
โยโนครับ Can you hear me?
มันกระพริบแล้วครับ
เห็นร่างวิญญาณแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่
Can you hear me?
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่บอลเปิดประตูไอ้บอลเปิดประตู บอลเปิดประตูมึงมาเปิดเลย บอสไอ้น้อยไอ้เปียวอยู่นี่
เหมือนมันกำลังเฝ้ามองเราอยู่
ก็บอกว่ามึงไม่ต้องเอาธูปมามึงยังจะเอาธูปมาอีกเนาะ
โอ้ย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 มันอยู่ห้องนี้ครับมันอยู่ห้องนี้
ข้าแต่พระองค์ผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ข้าไม่กลัวเจ้าเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้อ้ากูแตก เอลิกขวัญของเจ้าเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ขวัญของพระองค์นั้น
เฮ้ยประตูล็อกแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อ
รู้จนเรื่องราวของพระองค์จงออกไป
หลวง
โอ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อโดนบีบคอแล้วเมาริกอีเปรี้ยวหลวงพ่ออยู่ไหนอะ
หลวงพ่อตายแล้ว หลวงพ่อตายแล้ว หลวงพ่อตายแล้ว
เอากางเขนหลวงพ่อไปเอากางเขนหลวงพ่อไปถ้าเกิดว่าผีมันออกเนี่ยให้เอาไม้กางเขนโยนลงพื้นเลยโอเคป่ะ
เฮ้ยใครปิดเปิดประตู
อะไร
ตูดไม่ไงเหี้ย
ผมได้ยินเสียงปิดเปิดล็อกประตูส่วนหลวงพ่อโลกตูดของเนนครับ
ปิดไฟในห้องน้ำไม่ได้ปิดนะ
พวกเราอยู่ตรงนี้เนนไม่ต้องกลัวเห็นแสงกระพริบไหม
เนนไม่ต้องกลัวทำใจดีสู้เสือไว้เนน
สบายสบายครับสบายสบาย
สบายสบาย
เอาเหี้ยมันปิดไฟให้กูแล้ว
มาแล้วเนนเนน ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว เนนหลวงพ่อโยนหลวงพ่อโยนโยน โยน หลวงพ่อโยน โยนหลวงพ่อโยน ออกเลยเนนโกยโกยเนนโกย
วันขึ้นแสดงว่ามี freezing
โอ้ โอ้ชาร์จเลย เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
กูไม่ได้ปิดนะ
หลวงพ่อครับ
ครับ
เราต้องตรวจ orb ครับไม่ก็ finger เราจะรู้แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรครับ
หลวงพ่อดู GoPro อยู่เข้าไปในห้องเลย หลวงพ่อจะพยายามดู ghost orb น่ะ ไอ้เหี้ย
เปรี้ยวเอง
ตกใจกันเอง
ให้กูอีกแล้ว
เปิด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  เดี๋ยวกูดูเป็นเพื่อนหลวงพ่อแล้วกันมึงเอานี่ไปบอสกูกำลังมึงลองคิดภาพนะเว้ยกูเอาเกลือโรยใส่มือแล้วพยายามจะตั้งเว้ยกูตั้งยังไงนะคลิกขวาเหรอคลิกซ้ายเหรอกดตัว G เหรอเกลือกูก็กระเด็นไปกูหยิบมาใหม่กูตั้งยังไงนะมันแหกกูไป
บาบาร่าเอเดสัน
บาบาร่า
บาบาร่า
ประตูปิดประตูปิดต่อหน้าเลย
หลวงพ่อ
ปิดประตู
เฮ้ย อ้าวปิดปิดอ้าว เพิ่มความเข้มข้นของการเรียกได้เลยครับ
Come to me you bitch
Insight ใช้คำว่า Insight ครับผม
Come inside me please Come to me
เฮ้ยประตูเปิดเอง
เปรี้ยวเองเปรี้ยว
งั้นหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อวิ่งได้วิ่งได้หลวงพ่อวิ่งได้ครับหลวงพ่อวิ่งได้หลวงพ่อวิ่งได้ครับมันวิ่งช้ามากหลวงพ่อวิ่งได้วิ่งได้
โอ้โหไหวเร็วจัดเลย เชื่อผมกำลังจะใช้อำนาจของพระองค์เลยหลวงพ่อไปไหนอะ
อำนาจที่ไปก่อนละ
พี่คือพี่ทำไมเห็นเว้ยมันเดินแบบมันแบบ target มันอยู่ที่ my ass ของพี่อะเข้าใจปะ ตอนนี้คุณอยู่กับเกมแต่กับลืมชื่อเลยนะ Genshin Impact เพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ไปก่อนเลยกูทีเผลอหนึ่งที โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเบียดูโอใครอ่ะเฮ้ยผมไม่รู้จักตัวละครตัวนี้นะไม่เคยเห็นใครใช้เลยโอ้ยมาสองตัวว่ะสีดาว โอ้ยมันเกินไปแล้วว่ะโอ้ ของจริงไหมล่ะเด็กๆเสมอที่เพอไปอีกหนึ่งทีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกดไปแล้วพี่น้องจ๋าเลเวนโบ มาอีกหนึ่งตัวละครบาบาร่านะครับ โอ้ยเมียยิบเมียย่อย โอ้ย มันต้องอย่างนั้นสิวะ บาบาร่าเปิดกันไปแบบเน้นๆแดง สีแดง โอ้ย 0.6% อ่ะมันยากนักหนาเลยวะเอางี้ ที่รัก <laughs> ที่รักมาหน่อยนะอย่าให้มันมาแอคเขาไม่ชอบเลยบาบาร่าเข้าใจปะมันมาอ่อยเขาจริงเขาอ่ะชอบเธอคนเดียวใช่แล้วเธอเป็นตัว DPS ของฉันและเธอก็แต่งตัวได้เซ็กซี่เร้าใจ เราสองคนจะเป็นหนึ่งเดียวรวมตัวกันไป เนี่ยเมียยิบย่อยกูตามมาติดๆเลยวะฟรีสที่รัก come on baby come on ฟรีสโอ้หมดแล้ว ออกมาเถอะนะ ว่าท่าเดียวกัน มาเถอะ โอ้สีทอง มาว่ะ สีทอง จะทำอะไรก็ทำเอาละสำหรับโลสุดท้ายท้ายสุดๆครับผมผมเปิดครั้งเดียวอะครับได้5ดาว3ตัวไปอัญเชิญน้องขี้ใกล้ นี่ไฮไลท์นะเดี๋ยวมึงตัดไปไฮไลท์นะโอ้โหอันเดียวได้เลยโอ้ คลิปมันยาวคลิปมันสั้นไปไหมเนี่ย ปลอมตัดเรียบร้อยมาแล้วสำหรับน้องขี้เมาส์เคาะหัวจัดให้เอาล่ะ ผมจะเปิดด้วยสิ่งนำโชคในชีวิตของผมนั่นก็คือ มันสมองหัวไวไหวพริบไป ไปเลื่อนด้วย3 2 1จงส่องประกายส่องแสงเหมือนดวงดาว เปล่งประกายรุนแรงสอดแสงแบบพระอาทิตย์ เฉิดฉายไป ไป มา นี่พี่น้องเหรอ กูว่าแล้วเจ็บตัวเปล่าๆ strike shot โอ้โห มันมาแรงโอ้ทีมบาวาร่าโอ้ my god ใช่ครับคือผมเคยโดนกระทืบถูกต้องเพราะผมเห็นแชทแล้วผมนึกออกผมเคยไปตลาดนัดนะแล้วโดนกระทืบ10 กว่าคนนะ หน้าผมนี่เละหมดส่งเสื้อผ้าอะไรขาดแว่นผมแม่งไม่แตกเลยอันนี้เรื่องจริงเลย ต่อไป มึงมาเกิน แม่งมาซ้ำมาซ้อนว่ะกูปวด7 ดาวไปเลยได้ไหมเนี่ยทำอะไรได้ล่ะโอ้โห มึงดูแพ็คดิ ทุเรศโอ้ ผีหลอกยังไม่น่ากลัวเท่านี้อ่ะไอ้นี่เกมแม่งหลอกผม วันนี้คุณอยู่กับเกม Final Fantasy มาสำหรับการสุ่มครั้งแรก Premium Let's Go Galaxy SUSS ไป มาแล้วสำหรับแพ็คแรกของ P Ready Go เฮ้ย SSR ออกเลยเหรอเฮ้ยมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยทำไมมันมาเลยวะเฮ้ยผมต้องดีใจไหมเนี่ยเพราะมันมีคลาส SSSR ที่โคตรจะหายากไงแต่ตอนนี้ผม SSSR ไป ครับ เอาละผนึกเพชรแตก โอ้โหคิสตัวนี้ผมมีแล้วนะครับเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็สตันด้วยใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว บวกอีก10 มอครับผมไป เอาต่อไป3 2 1โรที่4ไป โอ้โหชัดเลยคิดต่อไป ไป โชว์เข้าไปลูกพ่อเฮ้ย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 สมุดไม่เหมือนทุกที
สมุดไม่เหมือนทุกที
เอ้าอะไรวะเนี่ยเดือนะเอาละต่อไป2 ครั้งสุดท้ายจะมาใน3 2 1ไป ครับ คริสตัลแตก เฮ้ยอ๋อ ไม่น่าพูดคำนั้นเลย ไม่น่าพูดคำนั้นเลย ต่อไป ครับชื่อผมNAKLAS ครับโอ้โห SSR ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมนเวทของผมแล้วเรียบร้อยนะครับ และวันนี้นะครับผมอยู่กับเกม V4 อีกเช่นเคยนะครับ ไปพวกเราลุยเขาขี่กิฟฟินขี่เป็ดผมขี่เสือ เอาละตอนนี้ผู้สื่อข่าวกำลังเข้ามาแล้วเราจะได้เห็นกองกำลังของมันอย่าเพื่อนเบาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังนัวเซิร์ฟสองก็อยู่โอ้โหเซิร์ฟมันอย่างเดือดโอ้เซิร์ฟมันอย่างเดือดเลยครับโอ้โหทุกคนเพื่อนกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงเพื่อนเอาเลยเอาเลยไหมเพื่อนยังเพื่อนยังไม่เอาครับรอก่อนรอก่อน regroup ว้าผมแค่เดินผ่านครับ เนี่ยคือจุดประสงค์คือเอ้ยอย่านัวกูดิ จุดประสงค์คือแบบอุ้ยเพื่อนอะไร เอ้ยคนมึงทำอะไรกูแตก เพื่อนเฮล เอ้ยบูดูเฮลพลังแห่งมิตรภาพพลังแห่งมิตรภาพโอ้ยเพื่อนมันมาอีกหนึ่งทำไมกูตีแล้วมันลงเฮ้ยมาเยอะเลยเพื่อนกูไปแล้วเจอกันเพื่อนถอยถอย ถอยถอยถอยมันนัวมันนัวมันนัว ไปเปิดฝามาสองไปขึ้นม่วงสองตัวโชว์เข้าไปลูกพ่อโชว์เข้าไปลูกพ่อ ฟักทองมีโอกาสได้สีม่วง เตรียมตัว3 2 1 let's go man เอาละจงสถิตอยู่กับข้าพรไป ยา แต่ และวันนี้เราอยู่กับเกม Conqueror Blade นะครับ และ48ก็เปิดเลยและการใครจะรอปาดอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็แทงซ้ำอีกหนึ่งทีผมเล่นทีเผลอไม่มีความในสังคมอยู่แล้วนี่ แตกง่า อื้อเลยอื้อเลยให้ตั้งตัวเอาไหมจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาช่วยนี่โอ้โห ดูดิทุกคนตามมาตั้งกระบวนทัพ โอเคมากูอยู่กับพวกมึงเพื่อน อ๋อก็คือตรงนี้เฮ้ยมันบุกเข้ากลางมาแล้วติ๊กยังไงวะน่ะมันโถมเอครับมันโถมเอทุกคนมันโถมเอ ศัตรูโถมเอ เราจะไม่ตายฟรีจำไว้พวกเราจะไม่ตายฟรีเฮ้ยพวกมันหลุดเข้ามา นี่ทับผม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 เฮ้ย มาดิมาดิตัดตกม้ามาแล้วตัดตกม้ามาแล้วแทงหูยหลบหนีไม่ได้โอ้ทับผมแม่งน่าสงสารว่ะ <laughs> ขอโทษแล้วกันตายมันตายทับผมตายแล้วตัวขึ้นไฮกาวตัวเราวิ่งเป็นพานเต็มไปหมดอุ้ยโอ้โหได้มุมดี ได้มุมดีบอกเลยได้มุมดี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  เฮ้ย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  กล้ามาดิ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 เรื่องพลังลบอ่ะขอให้บอกไอ้น้องเด็กมันโมโหเด็กมันโกรธเกรี้ยวเด็กมันเหวี่ยงเด็กมันเหวี่ยงฮัลโหลเพื่อนไม่มีใครเห็นเลยเหรอฮัลโหลโมโหไอเด็กพวกนี้มันโกรธเกรี้ยว มาดิ พละกำลังตั้งตรงนี้เลยแล้วกันไปรีรอละ ทับธนูทับธนูเห็นไหมล่ะ เฮ้ยอย่าอย่าเอ้ย วันนี้คุณอยู่กับเกม RO Gravity เราจะเปิดที่ไหนนั้นแค่กดวิ่งครบ 18 ครั้งครับสถานที่นั้นคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเราครับผมไป 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้เห็นนะมาในสถานที่ลึกลับซับซ้อนห้ามขยับตัวเด็ดขาดนะครับเพราะตรงนี้มุมดีที่สุดแล้วนะครับเอาไข่ขึ้นมาแล้วก็ที่เพอไป3ที่ครับผมจัดไปไหน3 2 1ไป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 เช็ดเปิดเฮดมา1 I T Z ไปโอ้โหจบแล้ว โอเคต่อมาแฮทผมไม่รู้ว่าจะส่งได้อะไรนะตรงนี้อาจจะได้หู butterfly อย่างที่ผมบอกก็ได้3 2 1ไป เอ้ย fancy mini cow นะครับผมขออนุญาตใส่ดูนะ มา เฮ้ย hat มาเอ้ยมา1หู2 shadow อย่าบอกนะว่านี้จะได้ fancy mini อีกอัน เฮ้ยเกินนี่ผมไม่ได้ stream นะเกินถ้ามึงตามกูมาได้ เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะไอ้นี่มันมี hack หรือเปล่าเนี่ยโหอิลูมินาติโคตร มีอีก5ฟองเผื่อได้หวย2อัน1 2 3 4 5อุ้ยเยลิงชาโด มาอีกไปกันหนึ่งโอ้ ทำดีได้ดี นะโมจงมาไป เอ้ยเอ้ย โอ้ยผมนึกว่าหยุดที่เนี่ยผมไม่อยากเล่นของครับ3 2 1เอาราจงอวยพรให้กับฉันไปเลยผมไม่มีหลอดบนหัวมาแล้วอันแรก2ข้าวเกาหลีอันที่3คาฟากัสอันที่4พุดดิ้งอันที่5คาฟากัสอันที่6อาชีวิตบ็อกอันที่7ข้าวเกาหลีพุดดิ้งเฮ้ยเบาเพื่อนโอ้โห Poison Battle Box หมดแล้ว10อันว้า อีก10ครั้งไปที่เพอ ไปที่เพอ โอ้โหต่อไป มาแล้ว1 Armor Shadow ครับผมไปเอ้ยชื่อขึ้นแล้วโอ้โห อารวาสได้ Evil Machine Hat โอ้ย strength 2โจมตีสักขนาดโอ้ยเอาเตรียมตัวจะเปิด10ครั้งติดใน3 2 1ไปบ็อกโอ้ย hat Costume Evil Duke has back Evil Duke has back ครับผมไม่รู้ดีหรือเปล่าวันนี้เราอยู่กับเกม7บาป The 7 Disney Sin Can Cot ไปใน3 2 1ไป Come on man it is something is fair โอ้ยมาหมู ท้องฟ้าดวงตา เงียบ มีโอกาสสวนอยู่นั่นไง พี่บอกแล้ว ดูจากทีท่าก็รู้แล้ว มาจ้องมาที่ดวงตาสีแดงม่วงเขาเรียกว่าเพิงนรกมืดมน Darkness Destroyer ไปเลยนี่บูมเป็นโกโก้ครันอุ้ย โอ้ตัวที่สองครับโกเทอร์ตัวที่สามครับ เกมดีหากเกตโบนัสสุ่มเต็มจะการันตีไม่ต้องเขียนบอกว่ากูหาเงินมาจากไหนมาเติมเกมมึง โอ้ดาบฟ้าไม่เคยเป็นมิตร สัญลักษณ์มังกรกินหางขึ้นที่แขนข้างซ้าย แตก สเต็ปที่4เตรียมตัวสุ่ม11โลไป30เพชรการันตี now go ท้องฟ้าอาเดแล้วนี่ไงแผดเผากระบอกหนึ่งไม่พอให้มากถึง7กระบอก เอาไปเลย6ทอง300บาทขอบคุณครับ ไปหนึ่งทีเตรียมตัว standby 3 2 1ไปเฮ้ยดาบสีฟ้า โอ้โหดวงตาสีทองปลาทองปลาไหล งูเจอกันเรียบร้อยกูว่าแล้วกระดึงกระดอนผมไม่รู้ว่าทุกคนดูฉากนี้มากี่ครั้งแล้วแต่ผมดูมันเป็นพันพันครั้งแล้วครับ Let's go ไปมาแน่นอนตอนนี้มีหมูครับผม ทองฟ้า ตาแดงโอ้โหอะไรวะเนี่ยกำลังจะลุกเลยเชียวลูกพ่อสวนไปหนึ่งยังไงจังหวะนี้ยิงมายังไงก็สะท้อนอยู่แล้วได้อยู่แล้วเต็มปัตตา เอาละ เอเลนหรือเมลิโอดัสยังไงก็ขอเมลิโอดัสดีกว่าเป็นคอลเลกชันเก็บไว้ประดับบารมี3แช่ไว้2 1ไปเคาน์เตอร์โอ้โหเกือบแล้ว หนึ่งตัวละครโอ้ทองเยอะอยู่มาตัวที่3ตัวแรกตัวนี้แหละเมลิโอดัสเราอะสู้กันมาหลายศึกแล้วแต่ว่าศึกที่เจ็บที่สุดขยี้ดวงใจฉีกขาดกระเป๋าตังค์ก็คือศึกนั้นทำให้ฉันแปรเปลี่ยนไปเลยอะเองเอาเงินฉันไปเป็นหมื่นเลยอะเองไม่คิดเลยอะว่าฉันจะแบบมีเวอื่นไหมอะ เองแบบเองเล่นฉันซะแบบหมื่นสองหมื่นอะจนฉันไป จะมาก็มาไม่รอแล้วนะ หวนคืนวันวาน ไม่ว่ากูจะรีวิวตัวอะไรมึงก็แบกตลอดและวันนี้เราอยู่กับเกม Marvel Duel นะครับผม มาแล้วใบแรกเอาล่ะขอเตอร์ไม่ก็ฮอมมอสไป อุ้ยมาว่ะโอ้แฮมมอสครับนี่ไงสมบรปากพี่ไหมล่ะน้องราชาก็คือราชาว่ะนะครับต่อไป48แพ็คเฮ้ยจะครบอีก10แล้วนะทองไม่ออกไม่ได้แล้วนะครับผมใบนี้เอาละเอ้ยแหมพอพูดเพลินเลือกเอฟเฟกต์ทองกูไม่มาเลยนะอย่าให้ด่าอย่าให้ว่ารีบๆเลยมาเตอร์ต่อไปปักเขาให้อุ้ย มาแล้ว เตอร์ โอ้ยใช่ว่ะ ทำไมคนมันดวงดีขนาดนี้ล่ะฮือแปลกๆนะกูเปิดไป65ซองนะดีเจนมา3ใบนะหลังชนกันแล้วก็เตอร์กับเฮมมอสนะผมว่า rate ของผมมันทุเรศจังวะผมถุยสลุยกุยจังวะ10โอ้โหอย่าเกียบดิเหลือ5ซองละคือยังไงก็ต้องฝืนจนได้ทองถ้าได้ทองแล้วควรหยุดครับเพราะว่าจะไม่ได้อีกแน่นอนต่อไปครับ เฮ้ยเกินเหลือ3ซองต่อไป เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยทำไม rate ของผมมันทุเรศแบบนี้วะ ต้องแบบนั้นพอต้องหยุดเลยครับต้องหยุดเลยเพราะว่าดีครบ rate มาแล้ว15ใบไป ต่อ มันต้องอย่างนั้น